สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับฝ่าดงรถติดนะครับลุยมากินของอร่อยแถวเยาวราชในตอนเช้าเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับจะตั้งร้านประมาณตีห้านะครับพร้อมขายนะครับตั้งแต่ตีห้าครึ่งหรือว่าหกโมงนะครับ ขายจนถึงประมาณสิบโมงนะครับของหมดก็กลับนะครับเพื่อนๆเป็นร้านข้าวขาหมูเฮียอุนะครับจะอยู่แถวนะครับ เลยวัดคณิกาผลไปหน่อยนึงนะครับหรือว่าสถานีตำรวจพลับพลาชัยนะครับเลยไปหน่อยนึงนะครับ ออกไปทางสามแยกนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับเป็นทีเด็ดเลยนะครับอร่อยน้ำซุปดีนะครับตัวเนื้อเนื้อหมูตุ๋นนะครับ แล้วก็ตัวหนังนะครับเคี่ยวได้กำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่จะมาชิมนะครับร้านข้าวขาหมูเฮียอุนะครับ ก็สามารถจอดรถข้างทางได้เลยนะครับถ้ามาเช้าๆนะครับเพื่อนๆแต่ ก็ถ้าจะเอาจอดและสะดวกสบายปลอดภัยนะครับและสบายใจนะครับเพื่อนๆให้จอดในวัดคณิกาผลเลยนะครับเพื่อนๆชั่วโมงหนึ่งก็อยู่ที่สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เดินมานะครับออกมาทาง เยาวราชนะครับเพื่อนๆออกมุ่งหน้ามาถนนเยาวราชนะครับร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านขาหมูเฮียอุนะครับจะตั้งอยู่บนถนนนะครับหน้าปากซอยถนนยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับซอยหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆมาง่ายๆเลยนะครับตั้งอยู่ตรงป้ายเลยนะครับเพื่อนๆขาหมูเฮียอุนะครับขายกันตั้งแต่เช้านะครับเพื่อนๆดูครับคนแน่นตั้งแต่เช้าแบบนี้เลยนะครับ อร่อยไม่อร่อยนะครับสังเกตจากคนที่รอต่อคิวกันได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับผมมาถึงเนี่ยของเด็ดของทางร้านนะครับจะเป็นตัวขาจักนะครับก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับขาจักนะครับจะเป็นตัวส่วนขานะครับก่อนจะถึงอุ้งเท้านะครับเพื่อนๆมันจะมีความมันหนึบหนับมีเอ็นนุ่มๆเหนียวๆเคี้ยวเพลินนะครับเพื่อนๆมาครับเพื่อนๆถึงเวลานะครับที่เราจะได้ชิมกันแล้วนะครับก็สำหรับจานนี้นะครับเพื่อนๆผมสั่งมาเป็นนะครับเกาเหลาหมูนะครับใส่ทุกอย่างนะครับก็จะมีทั้งเนื้อหมูนะครับหนังหมูหนึบๆหนับๆหมูนุ่มๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวไส้นะครับ และก็ตัวคากินะครับเพื่อนๆไข่หนึ่งฟองนะครับจานนี้นะครับผมสั่งมาเกาเหลาหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆใส่มาจัดจ้านแน่นๆเต็มจานเลยนะครับแล้วก็น้ำซุปหนึ่งถ้วยนะครับน้ำซุปแค่ถ้วยละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆทั้งเยอะ น้ำซุปหอมๆนะครับและเต้าหู้ชิ้นแบบนี้เลยนะครับเต้าหู้เด็ดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆมันทั้งเด้ง ทั้งนุ่มหอมกลิ่นถั่ว กลิ่นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็นกลิ่นกลิ่นถั่วเขียวครับเพื่อนๆหอมมากๆราดน้ำส้มนะครับ กับพริกน้ำปลาไปนะครับช้อนแรกชาช้อนแรกนะครับคำแรกนะครับเพื่อนๆเอาแบบเบาๆซอฟต์ๆกันไปก่อนนะครับเอาแบบ นุ่มๆกันเข้าไปก่อนนะครับเพื่อนๆโอ้โหรสชาติของเต้าหู้อร่อยเด็ดมากๆถ้วยละยี่สิบ สามสิบก็ซื้อนะครับเต้าหู้แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวหมูสับ ครบเครื่องอร่อยแบบนี้นะครับส่วนตัวน้ำส้มนะครับ เป็นถ้วยแบบนี้เลยนะครับทั้งน้ำส้มนะครับสดๆใหม่ๆน่าทานมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวน้ำพริกน้ำปลานะครับเรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆใส่ มาให้สะอาดเรียบร้อยและพริกเยอะมากนะครับแล้วมีตัวกระเทียมพริกสดนะครับปอกให้เด็ดให้มันเรียบร้อยแต่ผมมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเหลือแต่ พริกน้ำปลานะครับกับน้ำส้มกันไปก่อนนะครับ มาไม่ทันนี่ขนาดผมมาถึงนะครับกะมาถึงเร็วๆนะครับมาถึงประมาณเจ็ดโมงนะครับคาจักก็หมด คากิก็เหลืออยู่ไม่กี่อันนะครับเพื่อนๆ สำหรับถ้าจะมาทานร้านนี้นะครับเปิดตีห้าถึงสิบโมงก็จริงนะครับแต่เพื่อนๆครับถ้ามาช้าหมดอดแดกนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับ เก้าโมงบางทีเขาก็เก็บร้านกลับบ้านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆอร่อยมากจริงๆนะครับสมสำหรับตัวนี่ครับคำนี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆแน่นๆเน้นๆกันไปเลยกับน้ำส้มพริกดอง โปะไปด้วยพริกน้ำปลาเน้นๆโอ้โหมันอร่อยชื่นใจจริงๆครับสำหรับ ขาหมูร้านนี้นะครับเนื้อนุ่มหนังหนึบหนับนะครับเอ็นหวานหวานมันมันโอ้โห มันครบรสจัดเต็มคาราเบลกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ ติดใจน้ำซุปร้านนี้จริงๆครับมันเชงๆนะครับใสๆเด็ดๆมีความ หวานน้ำซุปกระดูกหมูนะครับเพื่อนๆเชงๆแบบเข้มข้นกันไปเลยนะครับซดได้โล่งคอชื่นใจมากๆน้ำซุปร้อนๆซดตัดเลี่ยนได้ดีจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ ชื่นใจจริงๆครับน้ำซุปร้านนี้นะครับสำหรับตัวน้ำซุปนะครับและเต้าหู้นะครับสูตรเด็ดเลยนะครับเต้าหู้อร่อยมาก เต้าหู้นิ่ม ไม่ต้องเคี้ยวเหมือนกับละลายในปากเลยนะครับเพื่อนๆเต้าหู้ทีเด็ดเลยนะครับเด้งดึงๆแบบนี้เลยนะครับสดๆใหม่ๆมันเป็นเต้าหู้สดนะครับเพื่อนๆแล้วมายัดไส้ตัวหมูสับนะครับหมูสับปรุงรสหอมกลิ่นพริกไทยและกระเทียมนะครับเพื่อนๆโอ้โห ถึงกับขึ้นสวรรค์กันเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับอาหารของทางร้านนี้นะครับ เหลาริมทางนะครับ ขายตรงสี่แยก ถนน วงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคมซอยหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ ตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ลองมาทานกันดูนะครับเพื่อนๆไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ
เขาจัดหมดมันมีใครกิน
เนื้อหมูนะครับสับมาให้แบบเต็มคำ
กี่ร้อยหนึ่งเนื้อหนังร้อยหนึ่งเอาไข่ไหมเนี่ย
คำโตๆสะใจ และไม่มีเป็นเสี้ยนเลยนะครับเพื่อนๆ เคี้ยวเนี่ยละลายหายไปในปากเลยนะครับเพื่อนๆ กัดไปนี่น้ำซอสน้ำซุปเครื่องปรุงมันซึมซับออกมาโอ้โห มันถึงกับขึ้นสวรรค์กันไปเลยนะครับเพื่อนๆ คำแรกไม่เป็นไรนะครับ คำต่อไปมีขึ้นสวรรค์แน่นอนนะครับ ตามต่อกันด้วยคำนี้นะครับ เป็นไส้พะโล้ตุ๋นหอมๆ ไม่เละจนเกินไปนุ่มเปื่อยกรุบกรอบกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆ ทีเด็ดของทางร้านเลยนะครับ เป็นตัวไส้พะโล้ก็เด็ดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับน้ำซุปร้านนี้นะครับ มีความข้น ใส หอมละมุนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างของทางร้านเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวกาหนาฉ่ายนะครับ หรือผักกาดดองต้มเปื่อยนะครับเพื่อนๆ อร่อยมากๆ อยากจะซื้อกลับบ้านมาเฉพาะผักกาดดองต้มเลยนะครับเพื่อนๆ อร่อย นุ่มเปื่อยแบบ อื้อหือ ไม่ต้องเคี้ยวกันเลยนะครับ อร่อยมากๆ ทุกอย่างที่เอามาจัดในจานนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นในทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผักดองนะครับเพื่อนๆ ต้มได้หอม เปื่อยนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยนะครับ และก็ตัวขาหมูที่มีความเปื่อยนุ่มละลายในปาก ไม่เป็นเสี้ยนเลยแม้แต่น้อยนะครับ สำหรับขาหมูนะครับ แล้วก็ตัวหนังนะครับ หนึบหนับ เคี้ยวนุ่มหวานมันสุดจัด และสับมาได้กำลังดีเลยนะครับ เพื่อนๆไม่เละ ไม่เละเกินไป ตบแปะเดียวครับ ใส่จานแล้ว โอ้โห มันสะใจมากๆนะครับ ได้กินขาหมูสะใจแบบนี้ ขนาดตักไปคำใหญ่ๆโตๆนี้จับจับใส่ปากนะครับเพื่อนๆ มันยังไม่มีความเหนียวสักนิดเลยนะครับ ชิ้นใหญ่ๆหนาๆแบบนี้ มันเหนียวนุ่มละมุน เคี้ยวได้เพลินมากๆ แถมไม่มีเป็นเสี้ยเลยนะครับ เคี้ยวไปเนี่ยหายไปกับสายน้ำเลยนะครับเพื่อนๆ ไหลลงคอ โอ้โห อร่อยมากๆ นุ่มชุ่มคอจริงๆครับ สำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆ แถมพริกสด พริกน้ำปลามีให้ครบ น้ำส้มปั่นพริกปั่น โอ้โห เด็ดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคำนี้นะครับ ก็จัดไปเต็มๆอีกหนึ่งคำนะครับ พริกดองอร่อยมาก รับประกันเลยนะครับ พริกดองร้านนี้เด็ด ก็ใส่ไปไม่ยั้งนะครับเพื่อนๆก็แทบจะหมดแล้วนะครับหนึ่งร้อยบาท ข้าวห้าบาทเป็นหนึ่งร้อยห้าบาทน้ำซุปอีกสิบบาท เป็นหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับคือน้ำซุปผมพูดผิดนะครับเพื่อนๆมันแค่ถ้วยละสิบบาทเท่านั้นเองถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆมีเต้าหู้มาให้ขนาดนี้ หมูสับด้วย และน้ำซุปที่นี่นะครับเผ็ดร้อนอร่อยสดโล่งคอ ถึงก็ต้องสั่งมาเบิ้ลนะครับซดน้ำซุปกระดกหมดเป็นชามๆโอ้โหมันสะใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตักใช้ช้อนมันไม่มันนะครับสำหรับน้ำซุปร้านนี้นะครับมันต้องยกชามและกระดกโอ้โหมันได้อรรถรสมากๆในการทานนะครับสำหรับคำนี้นะครับก็เป็นเนื้อหนังฉ่ำๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆสุดจัดสุดจัดขาหมูแบบนี้นะครับที่หาหาที่หามานานนะครับเพื่อนๆคือมันมีความเปื่อยนุ่มละมุนลิ้นมากนะครับแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะ อร่อยขนาดน้ำพะโล้นะครับผมยังเอามาซดได้อร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็สั่งมาอีกถ้วยหนึ่งนะครับสำหรับน้ำซุปนะครับก็ยกกระดกซดกันไปเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหสะใจ พริกไทยเต็มชามเลยนะครับพริกไทยเป็นแบบเม็ดๆผมชอบจริงครับน้ำซุปร้านนี้คือเผ็ดร้อนได้ใจสะใจมากๆยกซดชื่นใจจริงๆครับ สำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆก็จะนั่งกันอยู่ตรงฟุตบาทนี่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับมาถึงก็รีบหาที่นั่งก่อนนะครับเพื่อนๆยังไม่ต้องไปยืนรอสั่งนะครับนั่งก่อนเลย ที่นั่งตรงนี้นะครับเป็นเก้าอี้ดนตรีนะครับลุกปุ๊บ คนเสียบปั๊บหาที่นั่งกันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวพี่ก็มาถามหรือไม่ก็ยกมือสั่งกันไปเลยครับว่าเอาอะไรบ้างเนี่ยครับผักกาดดอง จำๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหอยากจะยกหม้อกลับมาจริงผักกาดดองอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับร้านข้าวขาหมูเฮียอุเยาวราชนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับก็เป็นที่โด่งดังนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับของ ขวัญใจมหาชนเลยนะครับสำหรับผู้คนแถวนี้นะครับดูจากการรอต่อคิวมารอกินกันนะครับเพื่อนๆร้านนี้ขายตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ช่วงเวลาตั้งแต่ตีสี่นะครับเพื่อนๆจนถึงประมาณแปดโมงเก้าโมงเนี่ยหมดเก็บและ ถ้าเพื่อนๆมาสายไม่ได้ทานแน่นอนนะครับเพื่อนๆไม่เกินเก้าโมงนะครับของหมดหมดทุกวัน เนื้อหมูเปื่อยนุ่มเลยนะครับเพื่อนๆและน้ำซุปเนี่ยเด็ดมากๆรสชาติละมุนกลมกล่อมนะครับไม่หวานไม่เค็มโดดจนเกินไปเลยนะครับเพื่อนๆมันเป็นรสชาติแบบกลางๆเชงๆนะครับ ร้านนี้จะอยู่ปากซอยถนนวงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมซอยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกร้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่อร่อยแถวกรมอู่ทหารเรือนะครับ มาถึงกับร้านข้าวขาหมูห้าสิบเก้าบาทนะครับเป็นบุฟเฟ่ ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆบุฟเฟ่ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าว ขาหมู น้ำซุป ผักดอง ผักคะน้านะครับทุกอย่างนะครับเพื่อนๆตักเองตามอัธยาศัยเลยนะครับ กินกันได้ไม่ยั้งอิ่มกันไม่จุใจเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับ มาถึงนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับมีทั้งจานเปนะครับใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จานธรรมดานะครับเป็นจานกลมนะครับ มาถึงกันนะครับเพื่อนๆเราก็เลือกจานเลยนะครับจะหยิบจานไหนนะครับหยิบจานขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตักข้าวใส่จานนะครับและก็เดินไปบอกพี่เขาเราต้องการส่วนไหนนะครับเนื้อหนังไส้ จัดไปเลยนะครับมีคากิด้วยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆขายตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับสำหรับร้านนี้ปิดประมาณ สองทุ่มนะครับเพื่อนๆ ราคาเบาๆห้าสิบเก้าบาทอิ่มสะใจนะครับสำหรับร้านนี้นะครับบุฟเฟ่ทุกอย่างตักได้ใหม่ไม่อั้นนะครับกี่รอบก็ได้นะครับเพื่อนๆทุกอย่างเลยนะครับยกเว้นตัวไข่ต้มอย่างเดียวนะครับไข่ต้มเพิ่มสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆผมก็เลือกจานเปใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ในถาดก็จะมีตัวหนังไส้ เนื้อล้วนๆ คากิ อยากได้อยากทานแบบไหนบอกพี่เขาได้เลยครับพี่เขาสับให้ คำใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆคำโตนะครับน้ำซุปเดือดๆร้อนๆราดไปตาม ความต้องการเลยนะครับจะฉ่ำมากฉ่ำน้อยราดกันเอาเองเลยนะครับเพื่อนๆผักก็มีทั้งคะน้านะครับแล้วก็ผักกาดดองนะครับเพื่อนๆก็เลือกตักกันเลยนะครับ และพิเศษเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับพริกสดกระเทียมสดปอกให้เด็ดให้เรียบร้อยโอ้ย บุฟเฟ่มันจะดีอะไรขนาดนี้ผมไปนั่งทาน ขาหมูร้านดังๆต่างๆหรือไม่ร้านข้างทางต่างๆเนี่ย ร้อยเดียวยังไม่อิ่มเลย ร้านนี้แค่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆจะตักจะเบิ้ลกี่จานก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับขาหมูไม่ใช่ว่าขี้เหร่เลยนะครับเนื้อเปื่อยๆนะครับหอมกลิ่นเครื่องเทศ น้ำซุปเด็ดๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยน้ำซุปก็ตั้งอุ่นไว้ให้ร้อนๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเข้มข้นหอมหวานมันครบรสนะครับเพื่อนๆราดไปตามความต้องการของเพื่อนๆเลยนะครับชอบ ฉ่ำๆชอบแบบไม่ฉ่ำยังไงแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ผมก็เพิ่มไข่ต้มมาอีกหนึ่งชามนะครับสำหรับจานนี้ห้าสิบเก้าบาทโอ้ย ผมสั่งมาเป็นตัวคากินะครับแล้วก็เนื้อหนังโอ้โหหนังมันหวานหวานนะครับเนื้อนุ่มๆเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหดูความเปื่อยความนุ่มนะครับ จานเปจานนี้นะครับผมตักมาเนี่ยก็ประมาณครึ่งโลได้นะครับจานนี้โอ้เยอะมาก กินได้ไม่อั้นไม่ยั้งเลยนะครับดูกระเทียมครับหั่นมาให้เรียบร้อยพริกสดปอกมาให้ล้างมาให้สะอาดสะอาดเรียบร้อยมากๆสดๆใหม่ๆโรยเข้าไปแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆพริกแบบนี้อร่อยเผ็ดหอมแน่นอนครับ ส่วนตัวกระเทียมนะครับหั่นมาให้ซอยมาให้แบบนี้ฉ่ำๆแล้วโอ้โหกินได้ฟินๆเลยนะครับเพื่อนๆจัดไปครับ สองสาม ช้อนเต็มๆไปก่อนเลยนะครับหนึ่ง ยังไงครับเพื่อนๆห้าสิบเก้าบาทโคตรคุ้ม สำหรับท่านไหนที่ชอบทานนะครับสาวกขาหมูนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับขาหมูร้านนี้ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองคำแรกเนื้อหนังมันมัน หนังกับมันไปก่อนเลยครับเพื่อนๆถึงกับขึ้นสวรรค์ตั้งแต่คำแรกเลยนะครับเพื่อนๆหนังมันมีความหนึบหนับ มันหวานหวานโอ้โหตามด้วยพริกกระเทียมเน้นๆแบบนี้ สะใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอิ่มอร่อยจุใจคำโตนะครับรสชาติดีอร่อย น้ำซุปเด็ดหอมๆเลยนะครับข้นๆหอมๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วหมูไม่ใช่ว่าหยาบกระด้างนะครับเปื่อยนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยนะครับไม่มีเป็นเสี้ยนเลยนะครับ ถือว่าเป็นบุฟเฟ่ที่คุ้มค่านะครับคุ้มราคุ้มราคามากๆห้าสิบเก้าบาท หาทานที่ไหนไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆแถมน้ำส้มนะครับน้ำส้มพริกดองปั่นแบบนี้นะครับ น้ำส้มพริกดองปั่นของทางร้านนะครับมีรสชาติ จะมีกลิ่นหอมนะครับน่าจะใช้เป็นตัวน้ำตาลปี๊บนะครับมันจะมีความหอมหวาน แล้วก็ตัว พริก พริกดองพริกปั่นเนี่ย แล้วก็มีความนัวๆของกระเทียม ดองด้วยนะครับเพื่อนๆมันหวานหวานนัวๆครับอร่อยขนาดน้ำส้มพริกดองยังอร่อยสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะครับทุกอย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วเขาทำใส่ใจ แล้วมาให้ถูกกันขนาดนี้นะครับเพื่อนๆเบิ้ลได้ตามสบายเลยนะครับ อัดแน่นๆไปเลยนะครับสำหรับคำนี้นะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตัวพริกสดนะครับกระเทียมสด น้ำส้มสูตรเด็ดของทางร้านนะครับจัดไปแบบฉ่ำๆเน้นๆเลยนะครับเพื่อนๆคำนี้ขอเอาเป็นผักบ้างนะครับผักกับพริกสดที่พริกขี้หนูสดกระเทียมสดนะครับเน้นๆไปเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นคากินะครับ หั่นมาให้ชิ้นไม่เล็กนะครับเพื่อนๆสะใจจริงๆนะครับทานร้านนี้ ขาหมูบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาทมันระเบิด ถนนอิสรภาพนะครับอยู่ตรงข้ามกับกรมอู่ทหารเรือเลยนะครับเพื่อนๆถ้ามา จาก ถนนปิ่นเกล้านะครับ ขึ้นสะพานที่สร้างใหม่นะครับตรงมาเลยนะครับลงตรงหน้ากรมอู่เลยนะครับเพื่อนๆ พอถึงนะครับให้กลับรถนะครับร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกรมอู่เลยครับ
อีกล้วนๆเลยเหรอ
ทีเด็ดนะครับ ผมมากับตอนนี้มากันสองคนนะครับไม่เหงาแน่นอนนะครับเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามนะครับเบิ้ลขาหมูเป็นตัวคากิไปแล้วนะครับคากิล้วนๆอีกหนึ่งจานนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับลูกค้าก็มีเวียนเข้าเวียนออกไม่หยุดเลยนะครับเพื่อนๆสะใจมากๆนะครับห้าสิบเก้าบาท สำหรับสาวกที่ชอบทานขาหมูมีทานทุกวันแน่นอนนะครับถ้าผมอยู่แถวนี้นี่มีทานทุกวันแน่นอน ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองโอ้โหอิ่มแบบสะใจต้องทานกันไปจนเบื่อไปข้างเนี่ยแน่นอนนะครับเพื่อนๆห้าสิบเก้าบาทหาทานไม่ได้แล้วเยอะขนาดนี้ ทั้งกระเทียมสดพริกสดหั่นมาให้ปอกมาให้ล้างมาให้สดสะอาดแบบนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหเติมไปแบบไม่ยั้งเลยนะครับกินไปนี่มีแต่กลิ่นกระเทียมเลย นานๆจะได้ทานของอร่อยและได้ทานเยอะๆสะใจแบบนี้
โคตรดังเลย
สักครั้งนะครับเพื่อนๆเด็ด ถึงใจจริงๆอันนี้ก็เป็นตัวชิ้น คากินะครับ คากินุ่มหนึบหนับเคี้ยวมันนะครับและกลิ่นหอมตัวน้ำซุปนะครับน้ำซุปนะครับจะมีความเข้มข้น หอมกลิ่นเครื่องเทศกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวน้ำ ตัวเครื่องปรุงนะครับเป็นซีอิ๊วกลิ่นซีอิ๊ว หอมได้กำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆและไม่มีกลิ่นเครื่องเทศแรงจนเกินไปนะครับเด็ดมากๆน้ำซุปข้นมากๆราดกระเทียมไปราดพริกสดไปเน้นๆนะครับเพื่อนๆโอ้โห กินไปมีตาลอยครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้นะครับเป็นตัวไข่ต้มนะครับราคาสิบบาทนะครับเพื่อนๆ
เรากินไปเยอะมาก
เป็นไข่ต้มนะครับใช้ไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดนะครับจะมีไข่ขาวหนึบหนับกว่าไข่ไก่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวไข่แดงนะครับ
พริกด้วย
มันจะมีความเข้มข้นไข่แดงเน้นๆสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบรับประทานตัวไข่ต้มยางมะตูมนะครับสำหรับร้านนี้สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆเพิ่มสิบบาทจากเมนูนะครับ
พริกด้วย
คนขายก็สับไม่ได้หยุดเลยนะครับเพื่อนๆเสียงสับหมูตลอดเวลาเลยนะครับนั่งทานไปเดี๋ยวมีคนเข้าคนออก หมุนเวียนกันไปตลอดเลยนะครับเพื่อนๆราคาห้าสิ เก้า บาทนะครับ รสชาติไม่ขี้เหร่เลยนะครับ อร่อยมากๆ แถมตัวน้ำซุปน้ำราดเนี่ยราดมาได้แบบ ตามอัธยาศัยเลย ชอบทานมากทานน้อยราดกันไปฉ่ำๆเลยนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับสำหรับร้านนี้ขาหมูบุฟเฟ่มันระเบิด ห้าสิบเก้า บาท หน้ากรมอู่ทหารเรือนะครับเพื่อนๆ ถ้ามาแถวนี้นะครับ ไม่ทานน้ำมะตูมก็เหมือนมาไม่ถึงนะครับเพื่อนๆจัดน้ำมะตูมนะครับ มาอีกหนึ่งแก้ว ขวดหนึ่งนะครับ น้ำมะตูมราคาอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับเพื่อนๆ รสชาติเข้มข้น หอม หอมหวานมันฉ่ำสะใจแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ทางร้านก็จะมีตัวมะตูมสดนะครับ มะตูมเชื่อม ฟักเชื่อม ส้มโอเชื่อมนะครับ หาทานไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ ขายกันราคาถุงหนึ่งก็หนึ่งร้อยบาทถุงใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆ สามารถซื้อไปต้มเองซื้อไปทานได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ของอร่อยเด็ดกันนะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ช่องจริงจังกับเรื่องแดก แล้วไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกๆคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ